วิธีการเปิดบัญชีง่ายๆผ่านมือถือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Xstation เปิดแอปพลิเคชันและเลือก Open Real Account เลือกประเทศของท่านและกด Next Step จากนั้นกรอกอีเมลที่ท่านต้องการใช้สมัคร ติ๊กถูกทั้งสองช่องและกด Next Step ตั้งรหัสผ่านของท่านเป็นตัวอักษรทั้งหมดอย่างน้อย แปด ตัว โดยจำเป็นต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่และตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัว ในส่วนนี้ให้กรอกข้อมูลของท่านเป็นภาษาอังกฤษ โดยข้อมูลทุกช่องต้องเป็นข้อมูลจริงที่ตรงกับบัตรประชาชน จากนั้นติ๊กถูกที่ช่อง I am not a ยู เอส citizen ถัดมาเลือกจำนวนรายได้ของท่านต่อปี เลือกจำนวนเงินที่ท่านวางแผนสำหรับการลงทุน เลือกที่มาของรายได้และเลือกประเภทที่มาของรายได้ของท่าน จากนั้นกด Next Step กรอกที่อยู่ของท่านให้ตรงกับที่อยู่ในบัตรประชาชน เมื่อเสร็จแล้วกด Next Step เลือกประเภทบัญชีเป็นแบบ Standard ประเภทสกุลเงินเป็นแบบ ยู เอส ดอลลาร์ ส่วนภาษาเป็นแบบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ หลังจากนั้นกรอกหมายเลข Referal Code สามหนึ่งหก ห้าหกแปดศูนย์ เพื่อเปิดบัญชี จากนั้นกด Next Step ขั้นตอนสุดท้ายติ๊กถูกทุกช่องเพื่อรับทราบเงื่อนไขการเปิดบัญชี และกด Next Step เพียงเท่านี้ก็สามารถเปิดบัญชีและรับหมายเลขพอร์ตของท่านเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้งานบัญชีนี้ สามารถดูวิธีการยืนยันตัวตนได้ในวิดีโอถัดไป